ไม่รู้พี่ทวีเห็นเห็นเป็นยังไงฮะเห็นต่างกันไหมครับ
บทสรุปเนี่ยคงจะคล้ายกันนะครับว่าพรุ่งนี้การโหวต
อืม
ในสภาเนี่ยคงไม่มีอะไรพลิกแน่ นะฮะเพราะว่าจากข่าวที่เมื่อเช้าที่ออกมาแต่ละช่วงละช่วงเนี่ย
อืม
มันสะท้อนถึงเอียงไปทางลุงตู่แล้ว
ครับ อ่า
อย่างเช่น ไทยรัฐบอก ประชาชาติทุกที่บอกว่าประยุทธ์ลั่นไม่มีใครทำลายสามปอได้นะ
อ่าฮะ
แล้วก็รู้ทันคนวางแผนล้มนายกนะฮะ
ครับ
อืม
อืม
เสร็จแล้วก็มีข่าวจาก เดอะคีก็บอกบิ๊กป้อมพูดชัดนะฮะนายกไปผมก็ไปยันทุก
อืม
อืม
อย่างราบรื่นมีเอกภาพ นะฮะ
อืม
นะซึ่งแล้วก็ล่าสุดของเดอะคีก็เหมือนกันบอกว่าบิ๊กป้อมบิ๊กตู่เคลียร์ใจกันก่อนโหวต
อืม
ธรรมนัสเตรียมกราบ ขอโทษ
ครับ
นะซึ่งก็
วันนี้ไม่เห็นผู้กองเลยนะ
นะก็หมายถึงว่า เรื่องเตรียมกราบขอโทษคงมีแต่ว่า
ครับ
ไปแต่งงานพุ่มอยู่หรือเปล่า
จะกราบแล้ว นะกราบแล้วจะจะได้ผลไหมเนี่ยนะครับ
<laughs> ใช่ เออ
ลองย้อนสิครับว่าตั้งแต่คอสอชอมาเจ็ดปีเนี่ย
อืม
บิ๊กตู่สลัดทิ้งไปกี่กลุ่มแล้ว
อืม
อืมฮึอืมฮึใช่
ตั้งแต่นะฮะรัฐมนตรีคลังทีมของหม่อมอุ๋ย
ครับ ครับ
นะซึ่งก็มีข่าวว่าหม่อมอุ๋ยไปวิจารณ์ว่านายกไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจ
อืม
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 พอเรื่องถึงถึงหูเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีการปรับครม.โดย ไม่บอกกล่าว นะประชุมครม.กันเสร็จก็ไม่บอกเลยว่า
อ่า
นะฮะที่ทำให้หม่อมอุ๋ยน้อยใจเพราะว่าไม่บอกกล่าวกันเลยว่าจะมีการปรับครม.
ครับ อ่า
เสร็จแล้วก็มา
อืม
นะฮะกลุ่มของอาจารย์สมคิดนะสี่กุมาร
ครับ
นะ
อ่า
สี่กุมาร พอมีปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐ
อ่าฮะ อืม
ตัดสินใจลาออกแต่ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะเป็นรัฐมนตรีอยู่แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยสี่กุมารก็ถูกปรับออกไป
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
อ่าทั้งพวงเลย
อ่าแล้วก็มากปกปปส
อ่าฮะ ครับ
นะคุณณัฐพลรัฐมนตรีศึกษากับคุณพุทธิพงศ์
อืม อืมฮึ
รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล
อืม
ถึงแม้จะมีคดีแต่ถ้าในทางการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคดีไม่สิ้นสุดก็ยังยื้อกันได้
อืมฮึ
อ่าแต่คราวนี้โอ้โหลุงตู่เอาใจประชาชนเอาใจเสียงร้องของชาวบ้านนะครับปรับครม.ออกไป
ครับ อ่าฮะ
ก็ลองดูครั้งนี้จะประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหม
เออ เออ
อ่าผมคิดว่า น่าจับตาดูเหมือนกันแต่ถามว่า
อืมฮึ
เกมนี้ใครชนะ
ครับ
ผมคิดว่าคนที่ชนะคือลุงป้อม
อ๋อ
อืม
เพราะอะไรครับ
เออทำไม ครับ
ลุงตู่จวนเจียนไปเจียนมาถ้าลุงป้อมไม่มาอุ้มนะลุงตู่ก็พังได้เหมือนกัน
อืม อืมอืม
ธรรมนัสที่ทำท่าจะดีนะ
ครับ
ถ้าลุงตู่ถ้าลุงป้อมไม่เบรกเอาไว้อะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
คือธรรมนัสยังไงก็เด็กลุงป้อมก็บอกเฮ้ยอย่าไปทำเด็กมันนะอ่ากล่าวขอโทษแล้วอะไรอย่างนี้สังคมแบบไทยๆผมมองแบบสังคมไทยๆอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ เออ ครับเออ
เสริมเสริมบารมีลุงป้อม
อ่าเสริมบารมีลุงป้อมงานนี้ลุงป้อมเป็นฝ่ายชนะเพราะว่าใครๆก็ต้องอ่ารู้แล้วว่าลุงป้อมเนี่ยเอ้ย
เออ เออเออ
เคลียร์ได้ทั้งสองฝ่าย
ครับ
อืม
นะเป็นตัวกลางในการเคลียร์
อืม อืม
เพราะทุกคนลืมไปลุงในสามปอเนี่ยนะ
อือฮึ
ลุงป้อมเป็นคนที่คลุกการเมืองมามากที่สุด
อืม
อืม
นะเป็นนายทหารที่อยู่นะมีคนเล่าให้ผมฟังว่าลุงป้อมเนี่ยอยู่ตั้งแต่สมัยยุคนชาติเป็นนายทหารที่เดินการเมืองจากยุคนชาติแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะฮะไม่ใช่คือคือคือในแง่ของเกมการเมืองเนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ ครับ
มีคนก็บอกว่า ลุงป้อมที่ผ่านมานี่ใช้ธรรมนัส ใช้ร้อยเอกผู้กอง
ครับ เออ อะฮะ
นะฮะแล้วก็ผู้กองพูดอะไรมาคุณลุงป้อมก็จะฟังมากที่สุด
ครับ อะฮะ
นี่นี่ทำให้สี่ชอที่เกิดความมั่นใจไงตอนแรก
อาๆ
นะฮะเพราะว่าใช้มาตลอด
ๆๆครับ อือฮึ
นะก็มั่นใจมากแต่ในที่สุดเนี่ย
ครับ
เลือดก็ข้นกว่าน้ำแล้วลุงป้อมเองกับ
อืม
ลุงตู่เองก็งอนกันมั่งเหมือนกัน
อืม
แต่สังคมไทยนะครับผมมีความรู้สึกอย่างจากประสบการณ์คือว่า
ครับ อือฮึ
เพื่อนเนี่ยทะเลาะกันได้ด่ากันได้แต่ถ้าไอเด็กรุ่นหลังลูกน้องเนี่ยนะจะมาด่าเพื่อนเขาเนี่ยเขาไม่ได้นะ
เออ ครับ อืม ครับ ใช่ คนละรุ่นอย่าข้ามรุ่น
อ่านี่
อย่าข้ามรุ่น
อ่านี่นี่คือสภาพสังคมไทย
ครับ
นะผมคิดว่าผู้กองต้องเรียนรู้ว่าทำทางการเมืองใหม่พอสมควรนะ
เออ
นะครับแต่ว่าลุงตู่ลุงป้อมเองก็ไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีงอนมีอะไรกัน
อือฮึ
มีข่าวว่าตอนตั้งประมหาไทยก็มีงอนงอนกันอยู่เหมือนกัน
อืม
ครับ อืม
นะฮะหรือขนาดว่าตอนกินข้าวร่วมกันหลังจากสุขของเราเสร็จเนี่ยงอนไม่พูดไม่จากันแต่เขางอนแบบพี่แบบน้องไง
อืม ใช่ ใช่ อะฮะเออ
คบกันมาสี่สิบปีอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ่างั้นก็เขาก็คงอ่าลุงป้อมก็คงจะเลือกแล้วว่าทำยังไงเพราะว่า
อืม
นะถึงแม้ว่าตัวเองจะถูกยกนะผมซึ่ง ที่ผมทราบมาก็คงเหมือนคุณสุปันเนี่ยคือ
อืม
ลุงป้อมจะถูกยกขึ้นหิ้ง
อืม
นะฮะ คือถ้ามองในมุมของพรรคพลังประชารัฐหรือคุณธรรมนัสเนี่ยมันมองได้สองมุม
ครับ
มุมหนึ่งในฐานะที่เป็นเลขาพรรคเนี่ยนะ
อะฮะ
มันไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรไง
ครับ
อืม
นะฮะในในในเรามองกัน
เออต้องต้องขึ้นชั้นเป็นว่าการ
ไม่ไม่ไม่ได้ว่าจะเข้าข้างใครแล้วแต่เรามองกันในเชิงประวัติศาสตร์ทางการเมือง
ครับ ใช่
อ่า
อาจารย์ปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์เนี่ยนะครับ
เออ
ท่านไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อนเลยพอ
อืม
ครับ
ไทยรักไทยโอ้โห ชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายขึ้นมาอาจารย์ปุรชัยเป็นเลขาพรรคเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ของคุณทักษิณที่ทักษิณนับถืออยู่
อืม
อ่า
อะฮะ
นะก็ไปเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ครับ
อะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่
มิสเตอร์ไม้บรรทัด
ใช่
อือฮึ
คุณธรรมนัสแกก็คงจะหวังอย่างนั้น
เออ ครับอืม
เพราะอะไรครับเราไม่มองถึงเรื่องอำนาจนะเราไม่พูดถึงเรื่องอำนาจเพราะอันนี้เ
ครับ
ครับ
ป็นเรื่องปกติแต่มองถึงการเลือกตั้งไงครับ
อืม
อะฮะ ครับ
เพราะถ้าเลขาพรรคไม่ไปกุมมหาดไทยแล้วเลือกตั้งอย่างเงี้ย
อืม
โอกาสแพ้ก็สูง
อืม
นะฮะและในขณะเดียวกันคนในพรรคโดยส่วนใหญ่นะเขาก็มองว่าเฮ้ยงานนี้เนี่ย
ครับ อืม
สองปีกว่าพลังประชารัฐไม่ได้อะไรจากการทำงานของรัฐบาล
อืมครับ
ผลงานนี่ว่าจะเป็นครึ่งคนละครึ่งชิมช็อป
ใช่
ครับ
ใช้ นะฮะ
เออ
เรื่องต่างเนี่ยชิมช็อปใช้ก็เป็นผลงานของสี่กุมาร
อืม
ครับ
เป็นผลงานของรัฐบาลสี่กุมารนะฮะ
ได้ริเริ่มไว้ใช่ ครับ
คนละครึ่งก็เป็นผลงานของลุงตู่เป็นของรัฐบาล
อืม
ครับ
นะ
อืม
พลังประชารัฐไม่มีอะไรไปหาเสียงตรงข้ามกับประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยที่มันเป็นรูปธรรม
อืม ครับ
ภูมิใจไทยนี่ครับสร้างถนน
ขายกัญชาเลย
นะสาธารณูปโภคเนี่ยโอ้โหชูธงเลยหาเสียงได้กัญชาหาเสียงได้
ครับ เออ เออ
แม้แต่โควิดถ้าดีขึ้นก็ไปหาเสียงได้
ครับ
นะฮะประชาธิปัตย์ก็บอกเฮ้ยนี่ส่งออกดีขึ้นแล้ว
อืม อืม ครับ
ทั้งที่ส่งออกดีเพราะว่าตลาดโลกเขามันฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะแต่ชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกว่ามันขึ้นด้วยปัจจัยอะไรเนี่ยก็ไปหาเสียงได้แต่ถามว่าพลังประชารัฐเนี่ยเอาอะไรไปหาเสียง
อืม ใช่ ใช่ เออ อ่าฮะ
เนี่ยนี่คือที่มาของผมเดาใจนะว่า
ครับ อืม
นี่คือที่มาของในพลังประชารัฐเขาเองก็อยากจะ ขยับหน่อยว่าอีผมขอกระทรวงที่มันทำผลงานได้บ้างได้ไหม
อืม ครับอ่าฮะ
นะคุมเลือกตั้งโดยเพราะโควิดคราวนี้เนี่ยนะ
ครับ เออ
ในท้องถิ่นเนี่ยจัดการดีมาก
อืม
นะผมโทรไปต่างจังหวัดโทรคุยกับญาติพี่น้องที่เป็นกำนัน นะโทรคุยกับญาติพี่น้องบางคนที่เป็นหมออนามัยเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยในโคราชในภาคอีสานเนี่ย
อืม ครับ อ่าฮะ
ท้องถิ่นเข้มแข็งมาก
เออ
แต่มหาดไทยไม่สามารถเอาตรงนี้มาเป็นผลงานรัฐบาลได้
เอออ่ะ
เพราะอะไรเพราะไม่ได้
เออก็แปลก
เขาก็เคยมีการเสนอกันในพรรคนะว่าทำไมไม่ทำวอลลุ่ม
ครับ
เพื่อจะรายงานว่าอำเภอนี้เขาแก้ปัญหาเหลือเท่าไหร่ยังไงอะไรต่าง
เออ เออ
แต่เขาบอกว่าท่านรัฐมนตรีท่านนอกจากที่ผ่านมาไม่ค่อยสัมพันธ์กับพรรคแล้วก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กับมวลชนข้างล่างให้เขา
ครับ อ่าฮะเออ
เขาก็อยากจะเอาผลงานนี้ออกไปคุยกับชาวบ้าน
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
อยากจะแรงต่างมันเลยเป็นที่มาเนี่ยฮะ ที่สองปัจจัยปัจจัยหนึ่งคนที่เรื่องการเมืองระดับเลขาพรรค
อืมเป็น
มันก็ควรจะต้องมีตำแหน่งที่ก้าวหน้า
ครับ อืม
นะเดียวกันทั้งพรรค เองก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย คือที่ผ่านมาเนื่องจากเสียงที่มันก้ำกึ่งกับเพื่อไทย
อืม
แล้วก็อยากจะเป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันก็เลยต้องเสียสละให้กับพรรคอื่นเป็นพรรคเล็กๆนะฮะ
อ่า ใช่
มามาอยู่กันอะไรกันแล้วก็ยอมเสียสละกระทรวงสำคัญนะฮะ
อืม
คมนาคมภูมิใจไทยนะ
อืม
พาณิชย์เกษตรประชาธิปัตย์ซึ่งเขาอยากได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็หาเสียงได้ตัวเองก็ได้กระทรวงที่ไม่ได้สำคัญแล้วเพราะว่ากระทรวงเศรษฐกิจไปอยู่ในมือของนายก
ครับ เออ อืม
นั้นเลือกตั้งเขาไม่มีเขาไม่มี
ครับ
เขาไม่มีเครื่องมือหรือก็ไม่มีผลงานที่จะไปคุยกับชาวบ้านมันก็เลยเป็นที่มาของการที่จะเขย่า
เออ อืม
นะฮะ
ครับ
จะเขย่า อะไรต่างนี้แต่ว่า
อืม
คุยก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่ได้ผลไม่ได้รับความสนใจ
อืม
จังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่จะเล่นเกม ผมไม่คิดว่าเขา
อืม
จะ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 วางเกมเฉพาะว่า ชนกับลุงตู่อย่างเดียวนะ
ครับอืม
ผมคิดว่านะผมเดานะอันนี้ผิดถูกผมไม่ทราบว่า
อืม ครับ
อืม
พรรคภูมิใจไทยก็คงจะอยู่ใน ในมาตรฐานเดียวลุงตู่คือว่าเขาคงจะนะ
อืม
เอาเพื่อไทยเข้ามาไปให้ปัดพลังประชารัฐ
อืม
ในความรู้สึกผมนะครับว่า
ครับ
ถ้าลุงตู่อยู่เพื่อไทยก็มาไม่ได้
อืม
อืม
นะฮะ
ครับ
ถ้าภูมิใจไทยมาอยู่เนี่ยคือหลายๆครั้งเขารู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
นี่มองแบบว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนประชารัฐคุณได้ทั้งเงินทั้งกล่อง ผมออกแรงผม
ครับ
อืม
เป็นพรรคใหญ่กว่าผมไม่ได้เลยเลย มันถึงเป็นที่มาของเกมนี้
เออ
แต่ว่าเพื่อนคนเดินเกมเนี่ยนะอาจจะยังมี
ครับ อืม
วัฒนธรรมอาจจะมีทางการเมืองที่ยังสั้นอยู่ ยังไม่เข้าใจว่าทำการเมืองเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเดินเกมแบบ นะแบบอาจจะไม่ไม่เนียนเท่าไหร่
อืม ครับ
แรงเร็วแรงไปหน่อยก็เลยเลยลื่นไปหน่อยนะฮะ
อ๋อ
ผมคิดว่างั้นผลออกมาพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนเพราะว่า
ครับ
การทำการเมืองอย่างที่คุณสุปันพูดนะตอนนี้เหลือสองชอหรือคุณศักดิ์ชัยพูดเหลือเหลือชอเดียวเนี่ย
เหลือชอเดียว
เหลือชอเดียวใช่ไหมครับ
เออ ครับเพราะว่าสามชอย้าย
ผมไม่จำได้คนหนึ่ง
ย้ายคือเหมือนกับเล่นกระดานหกสามชอเนี่ยเทไปไปหาลุงตู่
ครับ
เหลือแค่ชอเดียวชอผู้กองเนี่ยเออถ้าถ้าสูตรอย่างอย่างพี่ทวีประเมินเนี่ยนะผมกำลังมองว่าถ้าเกมนี้เนี่ยเป็นไปอย่างที่ผู้กองเดินหมากแล้วเคลื่อนไหวอย่างแรงมาตลอดเนี่ยถ้า
อ่า ครับ
ถ้าพรุ่งนี้ เอ่อโหวตแล้วคว่ำนายกกลางสภาได้เนี่ย ผมกำลังฝันเห็นว่าคนที่ขึ้นมาเป็นนายกเลยเนี่ยนะ หลังจากถ้าประสบความสำเร็จนะก็คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเลยนะเพราะว่าเป็นคนเดียวที่มีชื่ออยู่ในบัญชีอยู่แล้วไง
อืม
ใช่ไหมคือหวยออก อนุทินเลยนะคุณสุปานพี่ทวี
อืม
ครับ
เพราะว่า มันจะจะไปถึงลุงป้อมเนี่ยอีกอีกยาวไกลเพราะว่าถ้าไปเอาลุงป้อมเนี่ยต้องต้องมาโหวตกันในในสองสภาเพื่อเอาคนนอกเข้ามาได้อะนอกบัญชีแต่แต่ถ้าไม่ไม่เอานอกบัญชีเนี่ยคุณอนุทินมาเลยนะ
อืม อืม
คุณอนุทินเนี่ยตีตั๋วจองแบเบอร์เลยนะส้มหล่นเลยนะเออ เป็นนายกทันทีเลยนะ หลังจากที่ถ้าเกิดนายกถูกน็อกคาคาสภาเนี่ยอย่างที่พี่ทวีปูมาเนี่ยไอ้ยา
<chuckles>
นี่ขนาดนั้นเลยนะแล้วก็คือ
อืม
สูตรสูตรรัฐบาลใหม่อย่างที่พี่ทวี เดาๆไว้เนี่ยก็คือภูมิใจไทยเป็นแกนแล้วดึงเอาเพื่อไทยเข้ามาดึงเอาประชาประชาธิปัตย์เข้ามา
ใช่ครับ พลังพลังพลังประชารัฐเป็นแกน
เป็นแกนเอ่อพลังประชารัฐเป็นแกนแต่หัวเนี่ย เป็นของภูมิใจไทยแล้วล่ะ
คราวนี้ถ้าลุงป้อมมาผมเดาว่าลุงป้อมคงไม่กล้าเสี่ยงที่รับตำแหน่งนายกหรอก
ครับ
อืม
แก้เขาจะแก้วิธีการรักษาการนายก ไปเรื่อย
เออ เออ
นะฮะรักษาการแล้วคุณธรรมนัสก็อาจจะไม่ใช่มหาไทยอาจจะเป็นเพื่อไทยไปก็ได้
ครับ เออ
คุณนัทอาจจะไปอยู่แรงงาน
ครับ
แต่เป็นรองนายกอีกคนหนึ่งเพื่อจะ
เออ ครับ อืม
ทำงานใกล้ๆกับลุงป้อม
อ่าฮะเออ
อ่าอ่าในในแง่นี้ก็คือก็คิดไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า
ครับ
จากจากจากที่ติดตามข่าวที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผมคิดว่าพลังประชารัฐไม่
อืม ฮะ
happy กับภูมิใจไทย
เออ
ในความรู้สึกผมนะฮะอาจไม่ happy
เออเออ ครับ
ครับ
กับภูมิใจไทย
เออฮะ
เขาน่าจะ happy กับทางตอนนี้เพื่อไทยมากกว่าเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ครับ
นะฮะ มันลบภาพของความรู้สึกว่า อ่า ไอ้สีสองสีอาจจะละลายเข้ากันคราวนี้แหละ
อืม ครับ
อืม
อ่าในทางการเมืองมันก็อาจจะลบได้แต่อาจจะไม่ถูกใจแฟน
อ๋อ ครับ
แฟนคลับที่ใกล้ชิด
อืม ครับ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรแต่ผมว่าการเมืองเขาบางทีเขาไม่สนใจแฟนคลับหรอก
อ่าฮะ อ่า
นะแฟนคลับค่อยว่าอีกทีนึงอ่า
ครับ
นี่ก็อยากจะฟัง
อ่าฮะ
คุณสุปันวิเคราะห์ต่อนะครับว่า อ่า
<chuckles>
มีอะไรที่จะเพิ่มเติมบ้าง
เออ